สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ราชาโชคครอบดวง 3 ราศีนี้ชีวิตหฤหรรษ์ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วย 3 ราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นราชาโชคครอบดวงของพวกท่านอยู่ค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ด้านล่างนะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับราศีแรกที่มีเกณฑ์เป็นดวงราชาโชคในช่วงนี้คือ ท่านที่เกิดในราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ ช่วงนี้มีโอกาสดีแต่ต้องระวังการเจ็บการป่วย ถ้าสุขภาพไม่มีปัญหาให้ลุกลุยแล้วจะรวยค่ะ ดวงตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมเป็นต้นไปอีก 1 เดือนครึ่ง ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ ส่วนเรื่องที่ดีก็คือการติดต่อ การมีกิจกรรมต่างๆ เด็กที่เรียนก็ต้องระวังเรื่องของความขี้เกียจ ระวังเรื่องหลงลืม เบลอ ขี้เกียจ ขอให้ขยัน ใครตกงานที่จะต้องสมัครงานให้ระวังเรื่องของเอกสาร ใครทำงานก็ให้ระวังเรื่องของการผิดพลาด เรื่องเอกสาร ชาวราศีเมษช่วงนี้มีเกณฑ์ถูกหวยรวยโชค จะได้เงินจากการพบปะ การติดต่อ ยิ้มแย้มแจ่มใส อย่าอยู่กับที่ การเงินกับความรักดี เด่น2เรื่องเป็นมหามงคล หลังวันที่ 16 มิถุนายนเป็นต้นไป มีดวงราชาโชค ราชาโชคแปลว่าได้โดยง่าย คิดดี ทำดี ถ้ารู้ว่าดวงดีแล้วก็ห้ามนอนรอ ต้องรีบทำ คนรักมีโอกาสได้เดินทางไปกับคนรัก ท่องเที่ยวต่างๆ ใครโสดอยู่จะได้เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางนั่นเองค่ะ ถัดมาราศีที่2คือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะ ดาวหลายดวงรวมตัวกัน ดาวให้คุณ ความรัก คนรัก มวลมิตรที่รัก และงานที่กำลังจะมีมงคลดุจราชาโชค เป็นมหามงคลให้ชื่นอกชื่นใจ ราศีเมถุนจะเอื่อยเฉื่อยหมดแรงอ่อนกำลัง ดาวมันดีแล้ว ชาวราศีเมถุนจะเฉื่อยไม่ได้ ให้ลุกขึ้นมาทำ เอาชนะความขี้เกียจให้ได้แล้วจะประสบความสำเร็จมากๆ การเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้ มีโอกาสที่มีโชคมีลาภ มีช่องทางหนทางใหม่ๆ ความรักจะได้รับการสนับสนุนจากคนรัก ความรักดี สุขภาพป่วย ดัดจริต ไม่ได้เป็นหนัก อย่าไปคิดมากค่ะ มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดีที่สุดในช่วงนี้ ชาวราศีมีนเป็นราชาโชคค่ะ ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนเป็นต้นมา ชาวราศีมีนจะมีโอกาสเหมือนฟ้าเปิด จะเป็นพลังของชาวราศีมีน ด้วยผลบุญเก่าเกื้อกูล จะประสบความสำเร็จจากนี้ไป 1 ปี ชาวราศีมีนจะรวยสำเร็จทุกประการ แต่ต้องถูกต้องตามศีลธรรม การเรียนให้ลุยได้เลยแล้วจะประสบความสำเร็จ ดาวการงานสว่างไสว มีเกณฑ์มีโชคใหญ่ การงานจะขยับขยาย ก่อเกิดงานหรืองานเก่ามาแล้วจะสำเร็จ บุญจะหนุนส่งเสริมเป็นอย่างดี เกิดเป็นผลดี ความรักโคจรย้อนมาหาตัวเอง ที่รักหน่ายหรือห่างไกลจะกลับมา ใครที่พลาดพลั้งหลงผิดไปก็อาจจะกลับมาได้ ด้วยความเสน่หา สุขภาพแข็งแรงมากๆ มีปัญหาโรคลมในท้อง เพราะราหูเข้าอันนี้ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง3ราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ราชาโชคครอบดวงของพวกท่านนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ